กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเตียง มาบ้านโนนสว่างเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็คือ มาบ่าวลำเพิ่นแหละเพิ่นขอมาพี่น้องว่า ให้อยากพามาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นก็ แม่แม่ของเมียเราแหละก็คือบ่มีหยังเนาะ เรือนซานก็บ่มีอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทุกข์ยากแหละตอนนี้ก็บ่าวเตียงมาเลย อยู่ในป่าพี่แหละพี่น้องเอ้ยย่างมาแต่โดนเติบเลยเนาะ ตอนนี้ก็ บ่าวลำเพิ่นกับเมียเพิ่นพามาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย่างก่อนเลยเนาะ บ่เตียงก็สิไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย แดดแฮงมื้อนี้ <laughs> โอ้เราก็ย่างย่างไวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวลำเพิ่น
โอ้ย
สบายดีแน่
สบายดี
สบายดีพี่น้องแน่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อัน
ไปใช้มื้อนี้
พาเบาเตียงมาเบิ่งแม่เฒ่านี่แหล้วทุกๆยาก
บ่ ทุกข์ยากบ่ไม่เท่ากะ
ทุกยากกันแล้วเช้ากินค่ำใครพี่น้องอยู่ใช้กะแล้วแต่ให้
อื ม
ให้อุดหนุนกันเด้อช่วยเหลือกันเด้อคนทุกข์คนยากเด้อ
โดยโดยทุกข์ยากอีดีเนาะ
ยุ่งยากกันนี้บ่มีหยังเลยบ่มีหยังพี่น้องนี่พาเบาเตียงมานี่นี่ย่างนำทางนี่บ้านลำเพิ่นนี่พามาเองนี่
อืม อืม โดย
โทรหาเบาเตียงแต่เช้าคนนี้มานี่นี่ย่างนำทางนี่เบาเตียงย่างอะไรใครย่อยเลยนี่ บ้านลำเพิ่น
<laughs>
ให้เพิ่นลำบากอีกเทื่อหนึ่งว่ะ
โอ้
ลำบากบ้านลำเพิ่นยังบ่พอเลยลำบากบ่เท่าไม่เท่าอีกบัดนี้มา
เนาะ
เออ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาก็ยินดีช่วยถ้าทุกข์ยากอีดีเนาะพี่น้อง
เออ แม่นความทุกข์ความยากบ่าเอ้ย
อืม โดยโดยโดย
พี่น้องอยู่ไสก็แล้วแต่เด้อให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแน่
โดย
มามาเชิญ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 ทุกคนแหละผู้ใดเอ็น เบิ่งคลิปเบิ่งไลน์ก็เชิญเชิญมันทุกคนให้มาเบิ่งนำกันแหละ บ่มีหรือบ่มีก็เบิ่งนำกันนี่แหละ
ไกลเติบเนาะเพิ่นเนาะ
เติบนึงนั่นแหละโอ้โห ตายเลยเลยบัด
อืม เพิ่นดำให้ดำหน้าแล้วหรอบ่
เพิ่นบ่ได้มีให้มีนาอะไร
บ่มีให้มีนา
บ่มีอะไร
โอ
เพิ่นทุกเตียงอ้ยู่ซื่อๆ
โดยโดยโดย อืมฝนตกบ่นี่
จังว่าเด้อข้อยก็บ่ได้มาเฮิงแหละ
น้ำ น้ำพี่น้อง
นี่ยอดต้นหญ้าเพิ่นก็มีพี่น้องเอ้ยพาบ่เตียงมานี่แหละนี่ย้อนนั้นก็มาสัมภาษณ์ไอ้เพิ่นสัมภาษณ์เบิ่งนี่แหละ
โดย
ย่างมาเตียง
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไกลพอสมควรเนาะว่าเพิ่นเนาะ
โอ้ยเติมนึงแล้วไกลแล้วโอ้ยสองลักสามลักผู้ใดก็สิเข้ามาฮอดพี่
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยเบิ่งรถนี่นี่ย่างกันไปกันย่างในป่านี่นี่ เพิ่นบ่มีดินดอนตอนหญ้าอยู่แล้วก็ย่างนี่สิแหละ
บุกป่าบุกดอนเนี่ยเนาะ
ป่าบุกดอนไปแล้วเฮ็ดได้ซั่น
อันนี้ บ่าวลำเพิ่นเดินดงเดินป่าของแท้พี่น้องเอ้ย
ดงเดินป่ามันก็จะชี้แล้วบ่ ในคันสิฮ้องว่าละเพิ่นดงเดินป่าซั่น
<laughs> ว่า ว่าลำเพิ่นเดินดงเดินป่าพามาเดินดงเดินป่าไอ้รอมื้อนี้ปู
มาไปเตียงมามาแล้วดงเดินป่าอีกบ่เนี่ย
้ สมซื่อเนาะ
ชมชื่อชมชื่อ
สมซื่อว่าลำเพิ่นโดนดึงโดนป่า
บ่าวลำเพลินดงดงป่า ความทุกข์ความยากให้พี่น้องเบิ่งรถในคลิปไลน์หั่น มันทุกข์ทำไรบ่เทียบกันเองลำบากยากกับพุ่นรถจอดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยรถจอดอยู่พุ่นจอดอยู่ทางดำพุ่นยากกับว่าได้สามลักพุ่นนั่นนี่ ให้พี่น้องเบิ่งรถนี่คันว่าบ่าวลำเพลินบ่ตัวรถพุ่นจอดอยู่นอกพุ่น บ้าเป็นย่างมานี่
รถเข้ามาบ่ฮอดเนาะ รถมาบ่ฮอดก็ย่างเอาพี่น้องเอ้ย
รถโอ้มันบ่ฮอดแล้วบ่ทางมานี่รถมาบ่ได้เลย
โอ้น้องพี่น้องรถอยู่ในกลางป่าพี่แหละอันพี่เฒ่าเพิ่นอยู่ก็บ่มีเฮือนบ่มีซาน พี่น้องไร่นาก็บ่มีพุ่นน่ะ มาปลุกเถียงอยู่เถียงอยู่นาพี่เนาะ
น้องเพิ่นให้อยู่แหละปุกอยู่จักไม่ได้ดอกเพิ่นเชียนั่น
เราเออเราเรามาอยู่หน้าน้องเราบ่นี่
น้าน้องอะไรเปล่าเอ้ย
อืมเจ้าเจ้า
น้าน้องเรา
โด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 
อ้าวเปล่ามาโลดมาเชิญเชิญเชิญ
ปู้บ่น้ำเพิ่นเดินดงเดินป่าเฮ็ดเช่นแล้วมื้อนี้
ย่างเอาไกลเตอร์ได้พี่น้องเอ้ยไกลได้พามาเตียงมาไกลเติบนึงเลยนี่ย่างจนเนื้อแตกเนื้อแตกเลยนี่
เออ
อันนี้เทียงกันนะฮอดแล้ว
เออนี่บ่
เออเนี่ยพี่น้องเนี่ยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เด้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 ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เนี่ยฮอดแล้วเทียงเนี่ยฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่น้ำเพิ่นคักอีหลีนี่ เห็นเนาะพี่น้องเถียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้ มีน้ำผู้ มีแต่คลอง ข้ามมาสองคลองเลยน้ำไหลทวดๆอยู่ โอ้ นี่บ่ นี่นะพี่น้องโอ้ เถียงบ่นี่
เทียงเพิ่นเทียงเพิ่นเทียงเพิ่น
อืมพี่น้อง อยู่กลางป่าพี่ พี่น้อง อืม อืมอันนี้เรานอนอยู่นี่บ่นะเพิ่น
นอนอยู่นี่แหละ แต่ก่อนข้าพเจ้าบ่มีมองอยู่ข้าพเจ้าอยู่นี่แหละ
อืม
ข้าพเจ้าอยู่นี่แหละอยู่เทียงตัวนี้แหละแล้วข้าพเจ้าจึงเอาไปชวนอ้อยออกชวนอ้อยพ่อบ่เตียง
ก่อน ก่อนเจ้าสิได้ออกไปชวนอ้อยเห็นบ่
แม่นอยู่นี่บ่าว
อ๋อ
นอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่แหละบ่าวไอ้เนี่ย
เพิ่นอยู่เทิงบ่เดี๋ยวนี้
อยู่อยู่หั่นเพิ่นอยู่นะ
ไปไปเดี๋ยวขึ้นไปถามเพิ่นก่อน
สบายดีบ่เด้อ สบายดี
สวัสดีพ่อตู้ อันนี้อันนี้บ่มีเจ้า
แม่แล้วแม่เฒ่า แม่เฒ่า
แม่แม่ของเมียบ่เพิ่นน้ำเพิ่นบ่นี่
แม่นแม่นแม่เฒ่าลำเพิ่นดงเนินป่า
อืม
บ้าเว้าดังเล่าหูโดเด้อเรา
หูโดได้นี่หูนัก
คนบ่เต็มหลอเนี่ยเราหูโดบ่ได้ยิง
อ๋อเราหูหนวก
โน่โน่โน่เออ
อืมแต่เจ้าได้ยินบ่
อย่างงี้
เออเออเจ้าได้ยินกับคุยกับเจ้านี่ได้เด้อ เอาอันอันนี้พอบ่
เออ
อืม
พอบ่พอเท่าบาลำเพิ่นแล้วนี่ฮั่น
อืมพอเท่า
แม่นอันนี้ไม่เท่าอันนี้พอเท่าอันนี้
ขึ้นเมียคือหนุ่มกว่าใช่
นุ่มอยู่
พากันอยู่นี่บ่เจ้าชื่อหยังแม่
เอออยู่ในนี้เลย ฮะ
เจ้าชื่อหยัง
ที่ไม่บาด
ชื่อแม่บัตรอายุจักปีเลย
ชื่อบอกชื่อตัวจริงโลด
จักแล้ว เธอจีเลยหมา
เออบอกนะ
ชื่อมา
แม่น
เอาไม่ชื่อลิ้นชื่อจริงอีก
เอากะห้องน้ำลูกดิ
ชื่อม้าเลย
อืม
ลุงบัตรเราเกิดก่อนเลยเด้บ่เตียง
อืมลูกผู้กุ๊กนั่น
อืม เอาว่าชื่อว่าชื่อตามลูก
อืม
อ่าว่าชื่อเจ้าหั่นแหละบ่เอาแล้วชื่อลูก
บ่เอาชื่อคอยก็เอาชื่อ หมาชื่อ
ชื่อมา
เออ
อืม อันนี้ประตูอายุจักปี
ชื่อลำร้อน
ชื่อลำร้อน อายุจักปี
อายุหันอายุเจ็ด
นั่งคักเดี๋ยวก็อันนี้
เจ็ด เจ็ดสิบห้าพูดแล้ว
เจ็ดสิบห้าแหละ
อ่า
อ๋อ พากันอยู่นี่แหละติ
อยู่นี่ได้
อยู่นี่แหละเขามันมีบ่อยู่
อยู่อยู่น้ำน้องขออยู่น้ำน้อง
ขออยู่หนอง
อืม
เฮือน
นั่นนี่เลย
เทียงน้องเลย
ดินดินน้องบ่
บ่มีดิน
ดินหนองเลยนี่มันมีดินได้ตะโข
บ่มีดินมีเฮือน
น้องน้องไผน้องเจ้าหรือน้องน้องเมีย
หนองหนองโผ
บ่แล้วน้อง น้องเฮานี่แหละ
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
น้องพ่อนี่แหละ
โดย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  มันมีอายุจักปีนะ
จักแล้ว บ่จือ
เจ้าชื่อบ่ชื่ออีก
อืม
อ๋อ บ่
ไล่ห้าชิป
ห้าสิบ
เออไล่ห้าชิปโลด
โอ้นี่เนาะก็คือ
คนไทยโดยเรื่องโดยจาตะเบิน
ตายแล้วบ่าวบักเข้าน้ำจำปากันหาเช้ากินค่ำ
อืม
ไม่ได้มีน่ะข้าวก็ได้
คอเข้ากินเออตายแล้วบ่มีจังน่ะ
อืม
มีแต่บ้านลำเพิ่นแล้วมาแต่ละเทื่อกับมากับ
นี่นะ
ไม่ได้กินน้ำลูกนี่แหละ
มาส่งให้
ลูกมาให้
อืม ปุกตะหึงแล้วบ่เถียงอันนี้
โยชามปีเลยไร
โดย
สามปีได้อยู่ในนี่
แต่แต่บ้านลำเพิ่นได้กับมันไม่ได้น้อยนี่แหละ
แต่ได้กับลูกนี่แหละ
กระปุกน้ำกันนี่แหละเบา
อืม
บ้านลำเพิ่นน่ะปุกนี่น้ำกันกับพ่อเฒ่าแหละ
นี่เนาะที่นอน ที่นอนของเพิ่น
น้ำกันกระชี้เลยชี้เลยหั่น เจ้าไทยมดรถเบา
เบิ่งบ้านในลิ้นได้หันพี่ช่างนั่นน่ะ
โดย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  หลังหญ้าเนาะ อืม
ไปเอาไหม มันลิ้นหนามเป๊ะได้
อืมพี่น้องเอ้ย บัดบัดดินดอนจนหน้าให้หน้าตะกร้าเจ้าน่ะบ่ได้มีบ่บ่มีหยังเลย
บ่ บ่มีหยังขอกินคู่มือ
ขอกินคุมื้อ อ๋อ
ขอกินข้าวลูกมาให้เลย นี่หน่อย
อืม อันนี้แค่นี้เข้ากับเข้า
เออข้าวลูกนี่แหละเอามาให้
เขาบ้านลำเพิ่นแล้วมาให้ฮะ
โอ
เขาบ้านลำเพิ่นมาให้แล้วนะฮะตัว
้
ไม่ได้มี
ตัวเบาเตียงทองมันช่วยเรือแล้วก็ตักมาให้ไม่เท่า
อันนี้เข้าเข้าที่บ่เตียงเอาไปให้บ่าวน้ำเพิ่นบ่าวน้ำเพิ่นก็มาให้แล้วเนาะ
แมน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  แมนมาแบ่งให้ไม่เท่าพ่อเท่า
อื
เขาเป็นถุงเขาขอเอา
ม
ขอกิน
โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้นานเป๊ะได้
อืมก็คือแม่สาว
บ่มีทุกจังหวะ
เพิ่นนี่ อืมแม่เมียบ่าวน้ำเพิ่นนี่พี่น้องแล้วก็ทุกข์ยาก เนาะตอนนี้ก็ มาขออาศัยดินน้องเพิ่นอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็อยู่ดินหมู่จะพ่อจะไล่นี่บ่ได้ บ่จัก
อื ม
อย่าลิ้นน้ำกี้มันเป๊ะน่ะ
อันเจ้าอยู่กันจักคนนี่แม่
หืม
เจ้าอยู่กันจักคนนั่น
เช่าไม่รู้นี่เลย น่าดูในตาราง
อืมสามคนสามแม่ลูก
อืม
โดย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  อืมใช่อันนี้อันนี้บ่นาเห็ด
นายน้องเลยพูดเขาดำอยู่
อืมเจ้าเห็ดน้ำเพิ่นอยู่บ่
ดอกน้ำเพิ่นนั่นแหละเออ
อ๋อ ก็คือขอใส่ดินน้องอยู่
เอออยู่ดินหนองได้คู่มือนี่
แล้วก็แล้วก็ซอยเฮ็ดให้เฮ็ดนาน้ำเพิ่น
เออโดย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 
เอ็ดเพิ่งนาแนมกองเพิ่นน่ะ
อืม อื
เนี่ยขึ้นแนมกองอ่ะ
ม เจ้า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  ดินดอนต้นน่ะแล้วก็บ่มีพี่น้องเอ้ยขออาศัย เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่น้ำ น้องเรานี่แหละ อืม
อยู่ดินหมู่ดินหนอง
แต่ก่อนอยู่ไสใช่ไหมก่อนสิมาอยู่นี่
ไผ
เจ้าอะ
เบอร์บาน
อยู่บ้าน
เบอร์บานเบอร์บานหากมานเบอร์ขอหาขอเข้านี่แหละ
บ่นะก่อนเจ้าสิมาอยู่นี่หั่นน่ะ
หืม
ก่อนเจ้าสิมาปลูกเฮือนอยู่นี่น่ะเจ้าอยู่ไสหม่องอยู่เจ้าน่ะ
อยู่บ้านคอยเพื่ออะไรบ้านตุ่มผู้
อ่า
อยู่หนองในกระดาษปัวมันอยู่โพบัดนี้
อันนั้นอยู่น้ำน้อง
เออหนองไรนี้
อืมไปเอาแล้วก่อนไปเอาหน่อย
ไปอาบไปเวทไปไหม หนองไรนี่แล้วมันอยู่น้ำโพบัดนี้
อืม เจ้าเจ้าเจ้า วันนี้น้องไล่หนี
อืม
แล้วมาอยู่น้ำผัว
เออ
ผัวก็มาขออาศัยดินน้อง
เออโพก็มันอยู่
น้องน้องเราอยู่
คอดินหนองอันนี้ก็ได้
อื
นี่ก็จะเพิ่นจะไล่หนีบ่ได้บ่จัก
ม เจ้าเจ้า
อยู่ไปวันนี้แหละ
อยู่ไปแบบความบ่แน่บ่นอนเนาะ
อืม
แล้วก็หาขอกิน
เยอะล่ะเดี๋ยวก็เอ้ย
แรงกินง่ายขอข้าวกินแบบวันแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในป่าในดอนพี่เนาะพุ่นน่ะนั่นก็ทาง
มันพี่เป็นโดก็ อืม พี่เป็นโดก็ขอกิน
เมืองก็พี่นะ
มันก็จีไม่ได้เอาแซงอะไรวะ
อืม เถียงแล้วก็ ตัดเอาน้ำนี่บ่นี่ ตัดเอาน้ำป่านี่บ่ไม่
อืม ฉายได้ที่ลงล่ะ
อ๋อ พายุมาแฮงนี่ลงแล้วนี่เนาะ
เออ
อืมนี่แล้วก็เนาะพี่น้องก็หาไม้หาตอก เก็บไปได้แหละเนาะแล้วก็พอได้ปลูกปลูกกระบอกลำเพิ่นบ่นี่นะ
อืม
แม่น
ลำเพิ่นเราปลูกซอยเราตะกี้นะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ลูกปุ๊กให้อยู่แล้วจึงได้อยู่
โดยโดยโดยจะมีลูกจะคนนะแม่
หืม
ลูกเจ้าน่ะ
ห้าคน
ห้าคน
อืม
อันชาวสเปนบ่อันสเปนที่ที่เท่าไรคนที่เท่าไร
เออ มันยิงนะชองผู้อยู่ไทยผู้นึง
คนที่เท่าไร จำบ่ได้อีก
บ่ได้
<laughs>
แล้วแบบคนผู้ชมกับผู้เฒ่าคือมันเต็มร้อยแล้วมันมันจักงาเบา
อื
แบบ
ม
บ่ง่ายเบาชะเงอะชะเงะ
จริงจริง
เออให้เบาอีกเลยไม่เท่าบ่ไม่เท่า
ว่าไปทำจริง
เอาเห็นแล้วฉันเว้าถึงความจริงเนาะเว้าแม่นบ่เท่า
ว่า ว่าละเพิ่น
เราจักคนเต็มแล้วเราก็ชื่อเบา
เว้าถึงความจริงนะเนาะเว้า
เออ
บ่ง่ายบ่เต็มร้อยว่าฉันจะ ขอโทษขอโพยน้ำลายกันว่าจะไม่เท่า
เออ
เห็นได้จะเพิ่นมาสัมภาษณ์ก็เว้าแล้วเนาะ
เออ
ไอ้นั่นจ้ะ
ตรงๆนี่แหละเนาะว่าตรงๆแล้วเนาะ
โอ้เว้าชื่อๆแล้วได้ข่อย
เออ
มันคือหมู่ได้ข่อย นั่นแหละให้มาสัมภาษณ์ว่าบอกเพิ่นมื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มา
บ่เพราะว่าเราว่าจำฮอดลูกเจ้าของบ่ได้ก็เออ
บ่ได้แล้วมันมันเบอนะ
บ่ได้แล้วมันลืมล่ะ
เจ้าให้ไว้ใบแสนนี่
มันหึกล่ะ
อ
กันไปืชื่ออยู่ห้านข้าก็ไปทอดให้เจ็ดสิบพันนะ
ม อื
แล้วเป็นคนมาจักเงินค้ำ
มบ่จัก
ทอกันกับเมียค่อยเมียค่อยกันให้ใบ
เปล่า
เออคือกันเลยบ่คือกันเลย
แสนไปนี่ คือกันเลยคือกันเลย
เออ
กับเมียค่อยให้ใบแสนไปนี่ คันน้ำก้นมันได้คืนหมดคันบ่น้ำก้น
<laughs> หายเบิด
เหลือห้าสิบพันบาทนี่
<laughs>
แล้วบัดนี้ของมันได้น้อยหนึ่งบาทนี่ เงินห้าสิบพันจะไปทางไหนบาทนี่ นั่นแหละบ่าวค่อยยังบ่อยากเว้านะ อีต้นนั่นแหละจังอีต้นแล้วจังไงให้บ่าวมาสัมภาษณ์สัมเภทนี่แหละ
โอ้เนาะ แล้วคือเป็นจังซี่เนาะเป็นเบิดเลยบ่
บ่เป็นเป็นแบบ ตั้งแต่เขาเนาะเราแต่ ปู่ย่าตายายเขาเนาะ
อื
เป็นมาแบบนั้นได้บ่าวเว้ย
มบัดลูกก็เป็นไม่ใช่บ่กูคนบ่
คู่คน
โอ
บ่หาบ่จักหาจักชิบ
้
คู่คนเลย
<laughs>
ครับบ่เชื่อระบ่าวใหม่ขึ้นนึงเลยบ่าวมาเบิ่งรถมาคบกันนี่ บ่าวมาเบิ่งรถบ่าวถ่ายคลิป้ไปโลด
โอ แล้วเป็นวิธีแบบแบบบ่ฮู้หยังเลยเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เด็กกี้
บ่ฮู้ อืมหนังสือตัวนึงก็บ่ได้
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมักทำบุญ
โดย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 
คันก็ว่าเดือนเก้าเดือนสิบแหละเพิ่นมักใส่บาตรใส่หยังเนี่ยบ่ขาดอันนี้หั่น
อื
เพิ่นใส่บาตรบัญชินมันทานนี่เพิ่นไปตลอดแต่เพิ่นบ่บ่ฮู้ว่า
ม
เงินห้าเงินสิบเพิ่นบ่ฮู้นะ
โดยโดยโดย
เมียบ่ข้าพระเจ้าคือกันบ่เตียงเอ้ย
โดย
บ่จักบ่ชัง
อืมเอาเอาไปแชร์ในนี่ชื่อเบิดเลยเป็นนัวส่งหนึ่งกับแชร์หนึ่งเบิดเลย
แจนึงแล้วมาแล้วบาดนี่ถามว่าเงินแสนนึงไปใช้เขาชื่อเป็นนัวอ่าเจ้าเห็นเลย
เงินแสนหนึ่งได้เป็นนัวถุงหนึ่งบ่
โอ้ยเคยบ่จักเว้าข่อยให้บ่เขาจังน้ำก้นอยู่เลยๆมันออกไปชื่ออย่างข่อยน้ำก้นได้ พอย่างเขาก็ย่างได้
โอ้เด้อ
บ่าวให้มานั่นแล้วไปชื่อจังซี บอกเมียเฮ้ยไปชื่อจังซีเด้อข่อยดึงเข้าก่อน ข่อยก็บ่มั่นใจแล้วข้าวงดข้าวไว้ก็ย่างน้ำก้นเมียแล้วบ่าวให้แสนนึงมานั่นมือชื่อจังซี แล้วก็ไปแล้วมันไป อ่ะจอบเบิ่งว่าเมียเฮาสิไปไหนบัดไปไปมามาเถิดแม่นเลย
จังกะซี
จังซีใช้ แผ่นหนึ่งเจ็ดสิบพันมันบ่มีดอกแผ่นเดียวนึงว่ะ บ่าวให้มัน คอยเราไปถามมาคืนแล้วเมียเจ้าบ่เอาเองเงินทอนว่ะแต่ยังซีระแบกมือเลยว่ะ
อื ม
คอยบ่ว่าเขาเนี่ยเอาแนวบ่ฮู้เรื่อง
เนาะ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 เออ
เขาก็ส่งคืน
โอเคโอเคใช่รู้เรื่องรู้เรื่อง อืมก็คือเราเราบ่ เป็นเบิดทั้งตระกูลเนาะอะไรอื
แม่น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 
ม เราเป็นคนที่บ่ค่อยฮู้อะไรพี่น้องเงินคำก็บ่ค่อยฮู้
บ่ฮู้จักหยัง
คนของโรงเรียนก็บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียน
ให้เงิน เงินแสนหนึ่งห้าสิบพันยังบ่ฮู้ไม่เท่ายังบ่ฮู้บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
คันชาวพันสิบพันได้อยู่นะ
โอ้ เนาะกับพี่น้องก็เป็นคนที่ทุกข์ยากแฮงเนาะ พี่น้องเอ้ยก็ตาสงสารเราอยู่เอาฉันเฮาสิช่วยเจ้าก่อนเด้อสิเด้อบัดนี้เด้อเด้อแม่เด้อ
ขอคาดแล้วบ่หนาน่ะ
เป็น
พร้อมก่อน
อยากไปดำนาบ่
บ่หนาพอดีไปดำช่วยหนองเพิ่น
อืมเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเอ่อเดี๋ยวจักหน่อยจะไปดำ เอาเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้เจ้าก่อนเด้อ
ขอบคุณเพื่อนเลย ขอบคุณ
อวยพรเป็นอยู่บ่
เอา
อวยพรให้เจ้าของเงินนี่อยู่ต่างประเทศผู้เพิ่นฝากไว้ให้บ่เตียง
อวยพรออนดีดูมีแห้งงานว่ามาเนี่ย เออ
อ่า
อยู่ดีมีแฮง
หันมาพี่เด้อกล้องหันชิเว้าอยู่
<laughs>
ดบเอ็นนะแม่หัวเอ็นหนู
เอา
โอ้ยพอในเพิ่นอาเพิ่นว่าบ่เป็นบ่เป็นหยัง
เราว่าบ่เป็น
เออว่าลำเพิ่นก็ได้เอาเอาเอาหันมา
เอาเอาโอ้ยบ่บ่
จ้
โอ้ย
ไว้นกไม้ปลา
าถูกเด้อพี่น้องเด้ออันอยู่ที่ต่างประเทศที่
เฮ้
เอ้ยมันแดดน่ะ
ว่าซอยเหลือเงินมากอะมื้อนี้อัน
นกไม้ปลามันเอาจุกไว้อยู่ดอก
เมื่อเตียงทอง channel เนาะเพิ่นมาฮอดอันอ่า
อันนั้นเป็นไม้
เทียงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วเพิ่นก็ดินดอน
อืม
อันนั้นเป็นไม้
ตอนหญ้าเพิ่นบ่มีเพิ่นซอยเหลือมื้อนี้
เดี๋ยวแข่งแดดเดี๋ยวเจอเอ้ย
หนึ่งแสนกีบมื้อนี้เพิ่นซอยเหลืออันอ่าแม่เฒ่าข้าพเจ้าพ่อเฒ่าข้าพเจ้ามื้อนี้นะก็ขอ
อันนั้นเป็นฮะ
กลางมันได้มันแดด
ขอบคุณขอบใจหลายๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านเด้ออยู่ต่างประเทศเด้อที่อุดหนุนช่วยเหลืออันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าข้าพเจ้าก็
มันจกพุ่งไว้อยู่ดอก
อืม
ให้อยู่ดีแห่งเด้อสาธุบารมีเพิ่นแหละเป็นคนเชิญบ่าวเตียงมานี่แหละ
สาธุ โดยโดยโดยบัดละเพิ่นบัด คือว่าเป็นกูไม่เท่าอีกเนาะโอ้
กลางแดดมันแดดเจอเอ้ย
ย สมชื่อน้ำเพิ่นโดนดงโดนป่าพาเดินดงเดินป่าบัดมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แนวมันแล้วมันย่างมันมันเป็นไก่มันย่างมา
โอ้ยเนาะรถก็มาบ่ฮอดเนาะ
ไม่ฮอดบ่ฮอดได้บ่าวไอ้บ่าวรถมาบ่ฮอดได้
โอ้ตะกี้
และ ไม่เท่ากับทุกข์ยากบ่เท่ากับทุกข์ยาก
เห็น เห็นบ่เฒ่าเห็นบ่เฒ่าไม่เฒ่าทุกข์ยากลำบากก็อยากแนะนำ
เจอมันแดดโหมันน่ะ กลางมันแดด
อยากแนะนำบ่าวอยากแนะนำอยากืให้ช่วยเหลือบ่ได้
เนาะ อ ม ก็แล้วแล้วแต่เพิ่นสิช่วยเนาะ
แม่นบ่ได้ยังก็ได้ปลุกเฮือนเข้าลังน้อยสำค่อยก็พอแล้วบ่าวเอ้ย
โดยโดยโดย
จำนั้นน่ะเข้ากินน่ะขอเข้ากินน่ะหลายกว่าบ่าวเอ้ย
เขา เขากินสำคัญที่สุดเนาะเราก็
แม่นเขากินน่ะเป็นหลักเลยเขากินนี่เดือนเก้าเดือนสิบนี่
อื ม
ไปหาขอหมู หาอันการกบการเครียด ชีหาโตประคอหมูหมูกายถ้วยนึง
โดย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 
อยากได้ตรงนั้นแหละแหงเรื่องอื่นบ่สำคัญมาได้บ่เตียงอยากได้ข้าว
แม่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 
อยากได้ข้าวให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินหั่น
โอ้ย มันนี่กับสมซื่อบ่น้ำเพิ่นโดนดงโดนป่าพาเดินพี่น้องเอ้ยได้ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว
บ้าบ้า เห็นแล้วเห็นแล้วบ่เตียงเห็นแล้ว
ตะกี้เลยตะกี้ได้ยินแต่ชื่อ
แน่เห็นเห็นแล้วบ่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วลำเพิ่นดงๆในป่าได้
ได้ยินแต่ชื่อเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ ตะกี้ได้ยินแต่ชื่อว่าบ่น้ำเพิ่นโดนดงโดนป่าโอ้บัดนี้ของแท้บัดนี้เจอแล้ว
ป้า เออ ของแท้แล้วเนี่ยมาเนี่ยย่างลัดป่ากันมาเนี่ยเบิ่งกว่า
โอ้
เนี่ยจะย่างมาชงนี่กันนี่ก็ได้
อย่างมาส่งอีกเนาะ
มาชงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่ได้ป่าบ่เตียงไหน
เนาะเอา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 ฉันไป
แม่
แม่สวัสดีเพื่อนเด้
ไปบัดนี้ฮะกลับเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออสบายดี
โดยโดยเอาบัดนี้กลับก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้กับบ่เตียงได้สอบถามเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ เป็นนี่เป็นเพื่อนของแม่เฒ่าแล้วแหละเป็นแม่ของสะเบนนะเนาะ เพิ่นก็ขออาศัยดินน้องแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่มี โอ้ก็ทุกข์ยากพอสมควร เนาะพี่น้อง นี่แหละเฮือนซานลาดเป็ดแล้วกับพี่น้องเอ้ย สิลงเบิดล่ะ
บอกคำใดคำนั้นโลด แล้วย่า
เนาะพี่น้อง เซเบิดล่ะ
ให้เขาดันอยู่คือก็ได้
ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้ มา ตามบ่ลำเพิ่นเราเพิ่นย่างกำลัง ก็ว่าแล้วก็ทุกข์ยากอีหลีเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มาขออาศัยดินเขาอยู่เนาะ ว่าไงคือแม่แล้วก็บ่อยากแม่แม่เฒ่าบ่ลำเพิ่นก็บ่อยาก อ่าพอร้อยปานใดเว้าซั่นกันแล้วก็ แล้วก็บ่ลำเพิ่นแล้วก็ มีแต่ภาคให้นำเนาะเอาเงินไปแสนให้ไปซื้อเครื่องก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ก็ผู้ใดอยากสอนแล้วก็ติดต่อหาบ่เตียงได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ทางเพจทางไลน์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อยากซอยเหลือเราเบื้องต้นหรือว่าจังใดก็เล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่พี่แต่น้องเห็นแก่สมควรเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้กับบ่เตียง กับบ่ลำเพิ่นขอตัวไปก่อนเนาะบ่ลำเพิ่นมานี่เนาะพี่น้อง
สบายดี เจ้าบ่ลำเพิ่นดงนป่าเด้อนี่
<laughs>
มาพาบ่เตียงมาย่างพี่น้องเอ้ย ย่างมาสัมภาษณ์ไม่เท่าตัวเองอย่างว่าจักสิเฮ็ดได้ฉันมันทุกข์มันยากเลยพาเพิ่นมาสัมภาษณ์ซะหัน อยากให้พี่น้องกัน เห็นใจหั่นแหละว่าฉันชัด
ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะ
ฝากพี่ฝากน้องไว้แล้วผู้ใหญ่ใจดีแล้วว่า
อ่าโดยโดย
ความทุกข์ความยากในเฮ็ดได้ฉันบ้านลำเพิ่นก็มานี่มาเตียงย่างย่างกันนี่มันตัวได้อำนี่ย่างปุ๊บรถไปอยู่ทางดำบุญ พากันย่างลัดดงลัดป่ามานี่พี่น้อง
บ่ละ ป้า บ่ละเพิ่นดึงดุนดึงป้าเฮ็ดเช่นแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้
เฮ็ดได้ฉันความทุกข์ความยากก็อดเอาอยู่แล้ว
เนาะอดเอาเนาะเออเฮาก็จะช่วยเพิ่นน่ะก็ทุกข์ยากอีหลีเนาะ
แมน เจ้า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 
แล้วก็ทุกข์ยากอีหลีเข้าคอเข้า
ทุกทีคอเข้าคู่มือพี่น้องเอ้ย คอเข้ากินคู่มือ
อืม
มีแต่บ้านเพื่อนเข้าบ่เตียงเอาไปช่อยเลยบ้านเพื่อนก็ตักมาให้
อื
ตักมาให้ว่ามันชื่อก็ตักมาให้มันชื่อมันนึงก็ตักมาให้
ม โดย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 
ญาติพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ได้กินน่ะแล้วก็เลยเชิญบ่เตียงมา
โดย
เว้ามาโอ้ล้มน้ำ
มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะ
มาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดน่ะนะ
อ่าก็แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะพี่น้อง
แล้วแต่พี่ตะมองอ่ะนะ
เห็นแก่สมควรเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เห็นสมควรกะ บ่ว่ากันเออ
โดยโดย โดยโดย เอาโอเคสำหรับคลิปนี้บ่เตียงกับบ่ลำเพิ่นขอตัวไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสีบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ
สบายด